ยี่รีเดียวกูก็ซื้อไม่ได้แล้วมึงเอามาสองรีเลยโอ ไอ้เฮียรีเดียวกูแตก มึงเอามาสองรีมึงคิดว่ากูรีเก่งมากมั้ง ฮะ ออนฟรายเจอดอนด้วยเหรอกูเจอดอนได้ยังไงวะเนี่ย ลุนจำเลยไม่ได้ดูเซตไว้เลยว่าเขาเซตอะไรบ้างไอ้ยอกบีนแบดไม่น่าเซตจำไว้เลยมั้ง ตบให้ยับ ไอ้เหี้ยผมไปไล่ตบดูเขาว่าแล้วกูเจอดอนได้ยังไงเนี่ย โอ้โหผมตบท่านี้ไม่ได้ว่ะทำไมมันถึงขึ้นว่า too late อ่ะ ทำไมมันถึงขึ้นว่า too late อ่ะ สวยว่าน้องก้า ทำไมมันแม่นจังวะ ณัฐวัฒน์ได้ครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไหม วันนี้ผมจะไปใกล้ไปกินข้าวแล้วอุ๊ย อ่านแชท เดี๋ยวถ้าเกิดห้องมันยังแบบ มันยังดอยอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเล่น ID ผมแค่ทำ quest นะแล้วเดี๋ยวมาเล่น ID เนี่ยแหละจะฝึกเล่น C ใหญ่
What's wrong? Thought you were going to hold me to 5 points.
คืออยากให้หาห้องแบบไม่แบบหาไม่นานเลยอะ เวลาแพ้ก็จะได้แบบกูจะได้แบบ เฮ้ยกดผิด
I don't rely on luck.
ไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้นี้ มาดิไม่ได้มา
Rebound King Sakuragi!
โอ้โหตบก็ไม่ได้
Amy. Okay, keep them coming.
โอ้โห สวยว่ะ ได้พรุ่งนี้ผมมาพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วน่าจะมาไวหน่อย ไม่ลงได้ไหม อึ๊บ
Don't underestimate me.
ไม่ลงไม่ได้
Okay, keep them coming.
Nice pass!
นอนใจเย็นดีนอนใจเย็นนะ มาดินับหนึ่งนับหนึ่ง อ๋ออยากเล่นจัดก็บอกแล้วอย่ารีบขึ้น โอ้โห ลูกนี้อุ้ยอุ้ย ผมขอไม่ได้
I don't rely on luck.
โอ้โอ้ผมไปไม่ได้ Work together เฮ้ยผมมีอีโมนี้นะเว้ย นี่นี่ดึงดึงดึง ดึง
I never give up until it's over.
โอ้โหมาดิ แทรกกลางระหว่างเรา อีโมนี้แม่งน่ารักดีนะดูดึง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 
Don't look down on others.
โอ้โห ทำไมผมมันเคลื่อนที่ช้าๆวะ
Nice pass!
โอ้โหแล้วทำไมมันสองลูกไม่ลงอ่ะ โอ้โหผมขอโทษเลยวะลูกนี้
Definitely win.
ผมเหม่อ
I won't lose. I definitely won't lose.
อยากเล่นแล้วมันขึ้นนะ เนี่ยแหละคือช่วงรีแรงนั่นมัน โอ้ยโอ้โหบอลมันเข้ามือผมแล้วเมื่อกี้เนี้ย เพื่อนต้องแบกผมแล้วแหละ คือฮานามันคนละจังหวะตบกับจุนด้วยเนาะ แต่ผมว่าควรตบได้แหละเอาจริงโอ้โหแม่นเกิน โอเคลงสักที
I don't rely on luck, moron. Don't underestimate me.
ไม่น่าออกไปซ้อนได้ตัวแม่งโคตรช้า ช้าแบบอ๋อไม่ไหวนะ โอ้โหเป็นไงลูกนี้เรียกว่ารู้ว่าบอลจะตกไกล เฮ้ยแต่ต้นกล้าอันตีหมดโอ้ยผมขอโทษว่ะ แต่ถ้าเมื่อกี้ไม่ทิปก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอ้ยมาดิ
Okay, keep 'em coming. Nice pass! Don't look down on others.
Here!
Watch out.
Good! This lets us tighten up our defense.
อ๋อระบบจับคู่ ROV มามันจับยังไงอะ ROV ผมสงสารนะอุ้ยผมแรก FPS ตก
We're going to win. We will definitely win.
โอ้ยเป็นอะไรนะ สงสัยเป็นสัญญาณแห่งการซื้อใหม่ <laughs> เป็นสัญญาณแห่งการซื้อใหม่ โอเค กูตบไม่โดนอยู่ดีแต่เขาปล่อย2กูก็เลยรอด <laughs> เที่ยววันนี้ผมไม่เอาเลย
Okay, keep them coming. I never give up until it's over.
สวยว่ะ สวยว่ะนับ4
All right, good job.
F F เอ้ยพูดผิด S FPS ผมพูด GPS เหรอโหเท่ว่ะ <laughs> FPS ก็คือ frame rate per second ครับผม
Impossible.
ก็คือเหมือนว่าหน้าจอเราจะแสดงผลได้กี่เฟรมครับ ต่อหนึ่งวินาที โอ้โหเฮียแพ้ โอ้ย โอ้โหทำไมมันถึงไม่ลงอ่ะแย่แล้ว
Okay, keep them coming.
ลงเหรอ
Nice pass!
โอ้ยสวยว่ะ กันป้องกัน
I will defeat you.
ตบไม่ได้มาแสนนานอันติอีเกียนี่ <laughs> เกมนี้ปิง ไม่เอาเลยครับ เกมนี้ปิงน้อยเล่นยาก มันคือ frame rate per second ครับก็คือเหมือนหน้าจอเราจะแสดงได้เท่าไหร่เท่าไหร่ต่อหนึ่งวินาทีครับยิ่ง frame rate สูงมันก็จะยิ่งแสดงหน้าจอได้ ว่าหน้าจอก็จะแสดงผลได้ดีขึ้นครับ อีกตาไหมอีกตา มันไม่เอ้ยมันน่าจะใช้คำว่า frame per second ป่ะไม่น่าใช้ frame rate ผมไม่แน่ใจนะ คือยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีครับ ไม่ผมจะไม่ยอมแพ้ในการเล่นหัน มาตาท้ายเหมือนกันครับเดี๋ยวจบตานี้ผมต้องไป กินข้าวบ้างละหิว โอ้โห ดอนมาเอาจริงไปเปล่า ดีแรงฟรีไอ้เหี้ยดอนมาเอาจุนมาแล้วดอนเอาจุนมาแล้ว โอ้ยแต่ผมจำชนะทุกตา เลยวะ
Nice pass.
เพราะอะไรวะผมแม่งโคตรร้ายเลยวะ
Confident he would make it as soon as the ball landed.
ปิง 999เหมือนปิดเน็ตเล่นเล่นในห้องแห่งกาลเวลาไอ้เหี้ย เฮ้ยผมต้องตบให้ได้ละ โอ้โห มันตบไม่ได้วะท่าเนี้ยทำไมวะทำไม มาทำไมมาทำไมทำไมตบไม่ได้ ทำไมวะทำไมตบไม่ได้ ได้ไหมมาดิ
Nice pass.
เก็บให้ครับ
Persistent.
อุ้ย อุ้ยแล้วผมไปไหนอะผมเดินไปทางขวาทำไมอะ
Nice pass. What?
โหลูกนี้ผมดันชนะด้วยดูดี ถ้าไม่ลงนะเสร็จแล้วโดน เดา นี่ผมเดานะ อุ้ย
Pass it to me quickly.
โดนแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหคิดว่าได้แล้ว
I don't rely on luck, moron.
โอ้โห ได้ไหม มาดินับสองเว้ยนับสองเว้ย ต้องการจะต้องรอเก็บบอล โอ้ยโคตรแม่น มันเดินอ้อมไม่ไหวเหรอวะตัวแม่งโคตร ช้า ผมเคลื่อนที่ไม่ถนัดอะเล่นผมโคตรอึดอัดอะ แต่อย่างว่านะผมไม่ได้เล่น C ใหญ่อะ โหไม่ได้ละลูกนี้ เนี่ยผมต้องไม่ต้องกัดใจแบบเข้าไปเลย เฮ้ยดอนเขาไม่ให้ผมดันนี่เดินหนีดอนใส่ลุนจัมมาเหรอ
I don't rely on luck, moron.
ใส่ลุนจัม ชัวร์ ถ้าใส่ลุนจัมมันน่าจะต้องอยู่หน้าซากุ
Impossible.
ไอ้เหี้ยดันจนเกือบรีไม่ได้ โอ้โหน่าเสียดาย
I don't rely on luck.
โอ้โหเคลื่อนที่
We're going to
ได้ยากมาก
definitely win.
อ๋อมันหนักแว่นเก็บไว้ในกระเป๋าเลยเดินช้าเชื่อตัวมันเดินโคตรเชื่องช้า
What?
โอ้ยแย่ละทุกคน
Here!
ลูกสองแต้มมาเนี่ย ไม่กลัวทิปไม่ได้เว้ยลูกนั้นอะ กลัวทิปแล้วแบบ
We're going to win. We'll definitely win.
ไม่ถึงอะ
Good! This lets us
ไม่ล้ม
our defense! Let's beat them!
โอ้โหไม่ล้มแต่ดีเกือบโดน ผมกลัวทิปแล้วมันไม่ถึงอะผมเลยรีดีกว่า
I don't rely on luck,
โอ้โหแม่งแต่ละตัวทีมกูช้าไปแล้วสอง
moron.
ดัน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  หุ้ย
I don't rely on luck, moron.
ได้ไหมโอ้โหผมว่าลูกนี้ถ้าเขาแม่นตีผมน่าจะได้ โอ้รู้เขาว่าสองทิป ทิปยากครับทิปดังอ่ะ
I'm tired
เก็บไหมโอ้ไม่เก็บด้วย สวยว่ะต้นกล้า
Nice pass. I'm tired of waiting.
โหย้ำ ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งเลย เกือบแตกเกมนี้
Rely on luck,
อุ๊บโอ้ยคว้าดาวแต่ไม่
moron.
โดน
We're going to win. We will definitely win.
อุ้ย ลูกนี้ร้ายเกินนะผมว่าเขาดอนไม่ได้ใส่รุนพลังมา แน่เลย ไม่โดน ท่านี้ตกไม่โดนเลยพอเล่น center ตกไม่โดนเลย ฮุกไปหนึ่งที แต่นี้ได้อยู่นะ rebound ได้4ลูก เจอ2เซนก็ ถือว่า ได้อยู่